เอาประเด็นในเรื่องที่ว่ามีคน3 คนเนี่ย ไปตามหาและไปข่มขู่ หรือว่าไปพูดจาอะไรกับเราเกิดที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรรายละเอียด ครับในนามมูลนิธิปวีณา หงสกุลนะครับได้ นำผู้เสียหาย ในกรณีที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับสองสามีภรรยาก็ไป รับอุ้มบุญ แต่ต่อมา ระหว่างที่ เด็กอยู่ในครรภ์ ก็ปรากฏเป็นข่าว กรณีเกี่ยวกับ การอุ้มบุญบริษัทนายหน้าก็เลยมาติดต่อนะครับเพื่อที่จะ ขอให้ไปคลอดที่ต่างประเทศซึ่ง สามีภรรยา ผู้เสียหายทั้งสอง ไม่ยินยอมนะครับก็มีข้อมูลมีลักษณะพฤติกรรม ของคนที่เข้ามานะครับเบื้องต้นอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้าง เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่เป็นคู่สัญญาบ้าง ตรงนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับได้ร้องเรียนกับทางคุณปวีณาวันนี้คุณปวีณาก็ได้นำตัวนะครับมาพบเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีในกรณีข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นดังกล่าวนะครับ ซึ่ง เป็นกรณีแรก กรณีที่สองนะครับก็เป็นสุภาพสตรีเป็นผู้เสียหายอีกเช่นกันก็มีข้อเท็จจริงลักษณะ เบื้องต้นก็ไปตกลงทำสัญญา อุ้มบุญนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ ได้คลอด ซึ่งออกมาเป็น ทารกแฝดนะครับเป็นแฝดเนี่ยก็ คลอดก่อนกำหนดนะครับก็มีผู้มาเอา ทารกแฝดทั้งคู่ไปนะครับซึ่ง การที่ได้มาพร้อมกับปวีณานี้ก็เพื่อจะมาแจ้งความเพราะทราบเบื้องต้นก็มีสัญญาในเรื่องของการอุ้มบุญการจะคลอดที่ไหนอย่างไรอันนี้เป็นรายละเอียดข้อจริงซึ่งคงจะต้องสอบสวนต่อไปครับ
ได้ตำรวจใช้อำนาจอะไรไปเกี่ยวข้องกับสัญญาดังกล่าวครับ
ตรงนี้คงเป็นรายละเอียดในการสอบสวนครับก็เบื้องต้นได้รับแจ้งข้อเท็จจริงซึ่งอยู่ในระหว่างสอบสวนคงให้จะ
เป็นตำรวจท้องที่ไหนครับ
กำลังตรวจสอบอยู่นะครับเพราะตอนนี้เท่าที่มีรายงาน ทราบว่าเป็นตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับส่วนรายละเอียดโรงพักไหนอันนี้สามารถพิสูจน์ทราบได้ครับ
เป็นทั้ง3คนไหมฮะ
เบื้องต้นทราบว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจทั้ง3คนอันนี้แต่ผมเรียนว่าข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคงจะต้องเป็นพิสูจน์ทราบจากการสอบสวนครับ
มีการสอบถาม มีเบื้องต้นได้สอบถามไปยังผู้บังคับบัญชาไหมครับว่าได้เดินทางไปจริงไหม
อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
เคสที่สองเห็นบอกว่ามีการที่บอกว่ามีการเอาศพเด็กไปอย่างเงี้ยฮะเบื้องต้นเนี่ยกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอยู่ในเอกสารเนี่ย
ยังไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงนะครับว่าทารกเนี่ยเสียชีวิตแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นมารดายืนยันว่าได้ไปคลอดก็อยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
ผู้หญิงที่ถูกพาดพิงในนี้เนี่ยที่บอกมารับศพลูกเมื่อวันที่8เนี่ยตามทะเบียนราษฎร์กรมการปกครองไม่มีปรากฏชื่อในสารบบคนไทยเนี่ย
คงต้องสืบสวนต่อไปครับก็ขอยืนยันครับว่าข้อเท็จจริงเป็นมาอย่างไรใครเกี่ยวข้องเนี่ย ขอให้มั่นใจครับเจ้าที่สามารถพิสูจน์ทราบได้หมดครับขอเวลาให้เจ้าที่ได้ทำงาน
จะ เรียกตำรวจทั้งสามนายมา
สักระยะครับ ยังครับคือตอนนี้ก็เป็นกรณีที่มีการกล่าวแล้วก็จะต้องมีการพิสูจน์ทราบโดยการสอบสวนซึ่งตอนนี้นะครับท่านผู้ช่วยก่อเกียรติเนี่ยกำลังให้พนักงานสอบสวนได้ดำเนินการ สอบปากคำ ผู้กล่าวหาเบื้องต้นนะครับเพื่อที่จะให้ได้ข้อเท็จจริงไปยืนยันกับพยานหลักฐานทั้งหมด ต่อไปครับ
ผู้เสียหายบอกว่าได้ถ่ายรูปหน้าของตำรวจทั้งสามนายไว้ด้วยแล้ว
อันนี้เป็นข้อเท็จจริงในการสอบสวนครับคงต้องดำเนินการกันครับครับ
ลักษณะพฤติกรรมของตำรวจทั้งสามนายถือว่ามีความผิดทางวินัยหรือว่าอะไรไหมคะเพราะว่าไป
อันนี้ต้องรอให้มีความชัดเจนนะครับถึงข้อเท็จจริงนะเราคงจะต้องตรวจสอบว่า ทำไมนะครับถึงไปเกี่ยวข้องนะครับแล้วพฤติกรรมตามที่ผู้กล่าวหาได้ กล่าวหากล่าวอ้างดังกล่าวเนี่ยเป็นความจริงหรือไม่คงต้องฟังกันทั้งสองฝ่ายนะครับก็ขอยืนยันในเบื้องต้นนะถ้าหากว่า
ได้ไหม
เจ้าที่ตำรวจนะครับได้กระทำมีพฤติการที่ไปเกี่ยวข้องไม่เหมาะสมนะครับเป็นความผิดวินัยก็คงจะต้องสั่งการให้ผู้บัญชาได้ดำเนินการอย่างเฉียบขาดครับ
เปิดเผยได้ไหมครับว่ายศของสามนายนี่เป็น
ทราบว่า เบื้องต้นฮะมีชั้นประทวนนะเป็นชั้นประทวนมีข้าราชการตำรวจชั้นประทวนเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ผมเรียนว่าประเด็นหลักถ้าพี่น้องสื่อมวลชนยังยืนยันข้อเท็จจริงเป็นเรื่องตำรวจก็เป็นตำรวจส่วนจะเป็นชั้นไหนเนี่ย
ชั้นประทวนทั้งสามคน
แต่เบื้องต้นนะครับก็คงต้องพิสูจน์ทราบนะครับครับเพราะเป็นการกล่าวอ้าง
ที่เขาบอก ค่ะที่เขาบอกว่าเจ้านายให้มาอย่างเงี้ยค่ะจะมีการสืบไปถึงผู้บังคับบัญชา
เชิญฮะ ข้อเท็จจริงทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อถ้าหากว่าผู้ถูกกล่าวหาได้ปรากฏนะครับมีข้อเท็จจริงมีข้ออ้างอิงด้วยเหตุด้วยผลอย่างไรก็ต้องพิสูจน์ทราบครับ
ตกลงคลินิกที่ใส่ตัวอ่อนนี่เป็นคลินิกเดียวกับกรณีของคุณชิเกตะหรือเปล่าครับ
ต้องตรวจสอบครับเพราะว่าจริงๆแล้วในบัญชีที่ ท่านพลตำรวจโทก่อเกียรติได้สืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องอุ้มบุญทั้งหมดเนี่ยเราก็มีรายชื่อถึงสถานพยาบาลต่างๆนะซึ่งดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็แยกเป็นกรณีถ้าข้อเท็จจริงปรากฏจากผู้กล่าวหารายใดไปทำที่ไหนก็ต้องพิสูจน์ทราบเพื่อ พิจารณาข้อเท็จจริงเพื่อเอาผิดกับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการแพทย์ผู้ไปดำเนินการในเรื่องการฝังตัวอ่อนในกระบวนการทั้งหมดครับ